มึงมาสื่อสารเลยเขาไปใส่
วัดดีครับ โอ้มากไม่เด็กเลย
กินข้าวหมอไปกับไปกินกูอะ
ด้านนี้ก็เป็นด้านพวกของกินเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ
ไม่เอาแล้วยังไม่หิวเลย
เสื้อเปลี่ยน
กับข้าวกูยังตัวไอ้ตัวก็ต่างมัน ลง
This is a wallpaper.
แม่งตาย
อ้าวมันกลัวคนจะตายเยอะ
เอารูปปั้น พีระมิด โต๊ะ อีลิง ประตูความธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ เอาโต๊ะทำอาหาร โต๊ะทางออก กรอบรูปอาบน้ำและดอกไม้เพื่อความสดชื่นกับประตูติดประตู เสื้อก็ไม่มีอะไรวะดาบเซเบอร์ไง ปลาไปตกมาเยอะอืมแต่ปลาซ้ำๆ มันก็สวยแล้วนี่ห้องพักที่เสร็จแล้ว เก็บเป็นชื่อ หมุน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  อันนี้มึงก็โทรเก็บจ่ายตังค์เนี่ยแต่ตังค์ไม่ได้เฟอร์นิเจอร์เลยกูอยากได้เฟอร์นิเจอร์มันก็ไม่ได้ควาย เพื่อน แนะนำนะจ๊ะคนนี้วันนี้จะไปเที่ยวบ้านของเอออะชื่ออะไร อ่านไม่ออกชิบหาย นี่กูเคยเรียนภาษาไทยแล้วนะ และนี่คือบ้านมีสามสิบหกชั้นไปเลื่อนยาวๆเลย จบ ห้องแรกเป็นห้องเออซิงบลูใจหัวใจติดด้วยน่ารัก เอลซ่าน่าเกลียดมาก เออตรงเนี้ย
ตัว
น่าเกลียด
มึงไปกินข้าวไหม
มีเสื้อกีฬา
เฮ้ย
โฟรเซน
เนี่ย เขาจานตัวเขานั่งแล้วเลือดเต็มหมดเลย
ไม่ได้เอาไปแต่งเอามาแค่ตกแต่ง
ฮะมันเอามันมามันก่อนกวดก่อนกูอีก
มีเสื้อเอลซ่านี่วะ
ก็เขาเขาเจาะเลือดก่อนกูอ่ะ
เฮ้ยมีเสื้อเอลซ่าเว้ย มีเสื้อเอลซ่า
กูไปที่เขานั่งกวดแล้ว กูอ่ะ
แต่เขาก็สวยเหมือนคล้ายๆกับไอ้หมวกกูนี่
อีปีก่อนกูไม่เจอ ไม่ได้มาไง
อ่า ซากุระ
เว้นมาอย่างไงคือก็มาสายคือ
มีรูปปั้นน้องหมา แล้วก็มีวิกผม
ขี่รถเครื่องอ่ะ
บ้านอยู่ใกล้
อยู่พิจิตร อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ของเขา
หมอเอกชนไม่มีทางได้วัคซีนเขาหรอก เขาไม่ให้เราต้องมาขอก็อบตไอ้พนั่น
มันคือเก้าอี้เหรอ
ขอก็อะไรอะ
มีนายกโมโจจ้าเออ
ที่เขาประกาศอยู่อะ มาลงทะเบียนก็ได้
มันเยอะมากห้าสิบหกชั้นเองแหละ
ลงทะเบียนก็อะไรอะ
ขอเลยร้านเฟอร์นิเจอร์เอาไปตกแต่งก่อน
อืม
พ่อบอกจะฉีดแม่วัคซีนอ่ะ
ปกส
ไหน
จะฉีดจะเลิกโยม
มีอะไร
หมอให้ฉีดอะ เขาบอกว่าไม่ฉีดก็ตายกันหมดอย่างอย่างเราเราเนี่ยเขาว่าเป็นโรคอะ
อะ อันเนี้ย
หมอเขาว่าอย่างเงี้ย
เอาเท่านี้ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อย่างกับกูเนี่ย
โอ้ the fuck เออ
เขายุยงให้ฉีด
ไอ้พวกของราคาใหญ่ๆเช่นอันเนี้ย
แต่ไม่กินจะไม่มาเลยวัคซีนน่ะ
เฮ้ย ไอ้เช่นพวกเนี้ย
เออก็ใช่เขา
สมแหละอันนี้คือสมจริง
ลงทะเบียนกันไว้เนาะ
ของหายากของระดับปี
อีกกี่เดือนก็ไม่รู้
เขาบอกไปลงทะเบียนเขาไว้
ลงทะเบียนก็ง่ายจะตายไปน่ะอนามัยมันมาลงทะเบียนให้
โง่เยกู มีไฟแฟลชไลท์ด้วย
บอกมันก็จดชื่อแล้ว
เออ
เวลาเขาก็มา
สามร้อยแปดสิบสี่บาทเจอ
หมออนามัย
ไอ้เปียกเขาก็ไม่ได้เอาอ่ะ
หรือเก้าร้อย
เขาไม่ได้ลงกันอ่ะเขาบอกเขาก็ยังไม่ประกันนะว่าจะแก้ได้
ร้านเสื้อ ร้านเสื้อมีอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าแก้ได้ครึ่งเดียว
อายุ บึกมึกกึด
เมื่อเช้าเนี่ย
เราอาจจะ
หนึ่งร้อยอันนี้เท่าไหร่
เป็น คนเป็นโรคแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้
ร้อยเก้าสิบสี่โอ้ย
ก็เป็นไปเลย
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
หมอไม่เข้าใจ
อายุหกสิบกว่าแล้วก็แย่แล้วเขาบอกว่า
ซื้อแล้วกูจะเก็บเอาไว้แดก เฮ้ยมันแดกได้เหรอ
เก้าสิบแล้วตายไว
แก้ว อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะคนนี้อันดับหนึ่ง
ไอ้ลูกอีหมอคนป่วยกูอีกระเทยอ่ะเขาบอกให้ฉีดวัคซีน อย่างป้าเนี่ยฉีดได้แล้ว
ตัวอย่างมากออกจะประมาณโอ้ยเจ็ดสิบ
มันแก้โรคความดันสูงได้ไหมเราวัคซีนเนี่ยจะถาม
ก็ดีกว่าสับปะรดอ่ะ
มันไม่ได้หรอกมันยุบ คนเป็นโรคความดันสูงที่มันตายเลย
พูดอะไร ไม่ได้กวดอะไรอะลูกน้องวัดไปยังไงปกติเลือดกับเขาคนอื่นกวดให้อ่ะ หมอนะไม่ได้กวดอะไรเลย
หัวที่โต
โอ้
ไปเที่ยวบ้านหน่อยโทมัส
ยอยากจะพูดพูดกูก็ หมอเอาเงินเนี่ยหมออย่างเงี้ย
เงินอย่างเดียว
มีลูกน้องกวดอีกทีนึงเลือดอะน่ะ
น้ำแข็งใส
หมอไม่มีอะไรแทรกแซง
เดี๋ยวใจหมดเลย
เกล็ดเลือดก็ดีเอ๊ะ
ไหนว่าสวยดีนะ
กูยังนึกอืม ในใจฉีดวัคซีนอีกอ่ะ
หมอเงินจะแท้หมอลงเนี่ย
เออ กูว่างั้นเนี่ย
ก็นัดมึงไปเรื่อยมึงก็ได้เลยอ่ะ
โอเค
ไอ้ห่าล่างจะต้องเลิกซะแล้ว
มีอีเวนต์อะไรป่ะน่ะ
อย่างมึงอะไป อนามัยเขาให้ยาความดันอะ
มันยาคนละอย่างอะที่กินเขาจะแพ้
เราก็เอาตัวอย่างไปซื้อ ร้านในคุกก็ได้
ไม่มี มีไม่เหมือนกันหรอก ไม่เหมือนหรอกยาขนาดก็ไม่เหมือน
ไอ้เหมือนก็ต้องเอาเงินไปให้มัน
เออจอทีเป็นพันอ่ะ
จะเอาแพงเลย
แพงอ่ะพันกว่าเลยอ่ะพันเท่าไหร่
ไม่นอนไม่นอนเลย
ร้อยนึงมันทอนมา แบ่งยี่สิบก็แบ่งอะไรอ่ะไม่ใช่สองบาทซะแล้ว
ชื่อเดมอนี่ของสามร้อยแล้วฉันจะบอกว่ามีอะไรบ้างในขณะนี้ รู้จักกันนะ โอเคไป อืม ตกปลาตกปลา
ชักยังไงยังไงอยู่นะ
ยิง
แล้วไม่หายสักทีเลย ให้เราเห็นเอกชนไม่พกพาน มึงว่า
แล้วก็ให้น้อยเลยยา
เออแล้วนัดทุกเดือนเลยเนี่ยนัดอีกแก
ก็เปลืองเงิน สิบเดือนก็หมื่นแล้ว
เออลดอะไรเดือนนี้ขึ้น
หนึ่ง ปลากระเบน
ค่าหมอ
อัด
ทุกทียังลดให้
ในปลาแมวในปลาไอ้ลูฟากาลาลูฟาอืม
เดือนก่อนไม่เท่าไรยาตั้งหลายอ่ะ เดือนนี้ยาไม่ได้เอาอ่ะยายา
ลีออน
ยาเส้นไม่ได้เอาอ่ะ
ปลาโกนนี่
เอาก็หมอเท่านั้นยา
ปลาลักด้วย นี่อันนี้ของแร่
อีหลอกกระเทยหมดทุกคน
แต่ว่าคงเก็บได้แหละอืม
เอาต้องฟันเลย
พันกว่าดิพันเท่าไหร่อ่ะมันทอนมายี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้หรอก ไม่ใช่สองร้อยหรอก
อันนี้แบบห้าดาวไม่ก็มีแบบเออน้องกุดใส่อ่ะเออ
เรียนเยอะอ่ะ
อืมอันนี้ใหญ่มาก ใส่ที่ไหน ไป
ห้าสิบสองบาทอะไรเนี่ย จริง
อืม
ไม่ใช่สองบาทแล้วห้าสิบสอง
มันก็โชคดีแค่บางครั้งอ่ะ ฮะอะไรเนี่ย อยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วมันผ่านไปแล้วมึงไม่เห็นเหรอวะ
ระยอง ระยอง เรียกเขาอยู่ชลบุรีอ่ะ
สองดาวแมนดารินโอ้ นี่ดิ
ไม่ใช่อยู่ระยองหรอก ชลบุรี มันอยู่ที่เก่านะ
กลับมา
ชลบุรีก็เป็นเยอะ คอยเลี่ยงเอา ไม่ว่างั้นอ่ะ มันซื้อพนันมาให้กูเยอะ แต่สองกล่องยังอยู่ตั้งเยอะเที่ยวหาหมอไปหมดแล้ว ให้ยาเฉพาะเดือนต่อเดือนน่ะเท่าเก่ายาตัวเก่า ไม่ไปยังไงเลยลูกอะก็ยาตัวเก่า
มันจะหายยังไง
อืมแล้วความดันก็ขึ้น วันแรกวันอีก
โอเคขอจบเท่านี้นะ
รู้ว่านั่นเขาเสนอศพแล้ววัคซีนอ่ะเขาไม่ได้ไปบ้านมึงอ่ะสิ
ไหนขอดู ปิ๊ก ตกติดตามมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ดูบ้าน
มาหาไอ้เจี๊ยบอ่ะ กูถามเจะเปียกเขาว่าตะกี้เขาบอกเอาเปล่าเขาไม่ได้เอา
โอเคจบ
เขาบอกเขาก็